ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือน้ำแร่นะคะในถังสำรองน้ำขนาด100ลิตรวันนี้มาดามหลินก็เอาแกลลอนน้ำดื่มนะคะมากรอกนะคะเพราะว่ามาดามหลินยังไม่ได้ ซื้อเครื่องกรองน้ำ BeyondWater นะคะเป็นของตัวเองนะคะกำลังทำงานซูเลียนแล้วหาเงินโบนัสนี่แหละค่ะมาซื้อนะคะ ท่านใดที่ ยังไม่เคยดื่มน้ำแร่จากเครื่องกรองน้ำแร่ซูเลียนของเรานะคะสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะเดี๋ยวมาดามหลินจะได้เอาตัวอย่างน้ำไปให้ดื่มนะคะ ก็ อยากให้เห็นนะคะว่าน้ำแร่เราเนี่ย มีบริการอยู่ที่เอเจนซี่ซูเลียนทุกแห่งในประเทศไทยนะคะ ใครใกล้เอเจนซี่ที่ไหนนะคะก็ลองติดต่อแล้วก็พาตัวเองไปชิมดูนะคะแต่ถ้าท่าน อยู่ในกรุงเทพนะคะหรือนนทบุรีนะมาดามหลินสามารถให้บริการได้นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ 0849309642 ค่ะ นี่ก็เรียบร้อยเต็มแล้วนะคะ1แกลลอนนี้ก็บรรจุ6ลิตรนะคะเอาแกลลอนน้ำดื่มในท้องตลาดนะคะยี่ห้อใดก็ได้นะคะดื่มน้ำของเขาหมดแล้วเนี่ยเอาแกลลอนนี้อย่าทิ้งอย่าไปชั่งกิโลขายนะคะ เอามากรอกน้ำแร่ค่ะ ดึง6ลิตรนี้เราก็ทานได้ 2-3 วันนะคะยังไม่พอค่ะนี่ขวดน้ำดื่มยี่ห้ออื่นเราก็มากรอกนะคะ เราต้องใช้ภาชนะตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะรีไซเคิลด้วยการมากรอกน้ำแร่กลับไปดื่มนะคะ หรือจะเอาไปหุงข้าวก็ยิ่งดีเลยนะคะคลิปนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้นะคะ